สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกียรติมือนิกะ มีนัด
เดินไปอีกนะ
นัดรับ นัดรับลูกหมูของ
เดินไปอีกนะเออเดี๋ยวพอ
ลูกค้า
พอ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 
บ้านหนองลาด
พอพอพอ
อันนี้จะเป็นเจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัวตัวผู้เจ็ดตัว
เฉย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 
เออ นั่นแหละพ่อใช่ไหม อ่าจะคัดเอาแต่เหรอ
อืม
คัดเอาแต่ตัวผู้ ใช่ไหมนี่ อึบอึบ อ่า นี่นะ หุ่นขนาด อ่า ไซส์ หกโลเนาะหก ชุดนี้ก็คือบริษัง เมื่อวานนี้ก็คือติดทำคลอดหมูอ่ะคลอดหมูอ่ะแม่ แม่ ก่อนหน้านี้เนาะที่จะเพิ่นกำหนดคลอดที่สิบห้าแต่หมู่บ้านที่สิบสี่เพิ่นคลอดก่อนมือหนึ่ง ก็เลยบ่มีเวลามาทำคลิปชังมือนี้ก็จัดส่งไปเลยนะดูด้วยสายตาก็ผ่านแล้วล่ะแต่ในนี้จะเป็นตัวผู้ ตัวผู้เจ็ดตัว
ว้า
ไอตัวตัวด่างนี่ก็แม่นเพราะนี่นี่
เป็นแบบนี้
ตัวด่าง เออนั่นแหละเอออ่ะตัวด่างนี่ก็ใช่ดูไซส์ ว้าว สามตัวแล้วบ่ เออเหลืออีกสี่ตัว ส่วนตัวเมียเนาะนี่อย่างเช่นตัวเมียตัวเมียตัวนี้อ่ะ ก็จะเป็นสองสายเก็บไว้เองส่วนตัวนี้จะเป็นเอ่อของแม่เตี้ยแม่เตี้ยที่เพิ่นตกเกตที่เพิ่นขาบวมเห็นไหมขาบวม อืมขาบวมแต่เป็นตัวเมียเนาะแม่กุ้งก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่นมีปัญหาเรื่องคอขา แต่ว่าถามว่าตัวใหญ่กับตัวใหญ่อยู่แต่ว่า เขาจะเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ใช่เพราะตัวผู้นี่ตัวผู้นี่นี่
นี่บ่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ สี่ตัว แล้วก็จะไปเอาของอ่า คุณแอลสไปเดอร์แมนวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็จะวุ่นวายกับเด็กอย่าไปวิ่งไล่ลูกเดี๋ยวน้องเหนื่อยอย่าเป็นวิ่งไล่ หนูยืนเฉยๆ จะไปเอาของคุณแอลเพิ่มอีกเอ่อสิบเอ็ดตัวอ่าสิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวดูก่อนตัวที่สิบสองนั่น เดี๋ยวไปถามคุณแอลบางก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวหน่อยตัวนี้เพราะตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้
มันขี้
นี่เลยนี่เลย
อืม
เออใช่ ใช่นั่นแหละ ห้าแล้วเนาะเหลืออีกสอง ใช้หมูสามสิบห้ามือก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าของเอ่อลูกค้าทางเอ่อ เอ่อสกลนครของพี่นิวนะเพิ่นจะต้องการหมูที่ใหญ่ไปกว่านี้อ่าใหญ่ไปกว่านี้ก็ประมาณสิบห้าโลก็จะ โตกว่านี้เนาะโตกว่านี้เยอะ อันนั้นก็อนุบาลประมาณห้าสิบอ่าสี่สิบกว่าถึงห้าสิบวันก็คิดเป็นราคาอาหารเนาะคิดเป็นราคาอาหาร
น่ารัก
เดี๋ยวดูก่อนดูตัวผู้ให้พ่อบ้านก่อน ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่นี่พ่อตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ นั่นแหละนั่นนั่นนู่นนู่นนู่นตัวแอบเออตัวนั้นแหละ เออ อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวดูให้พ่อก่อนเน็บ
พ่อเลี้ยง
ให้พ่อก่อน ว่าตัวไหน จะเป็นตัวผู้ สรุปแล้วก็จะเหลือตัวเมียในนี้อยู่ สี่ตัวห้าตัวบ้างหนึ่งสองสามสี่เออสี่ห้าตัว ห้าตัวจะเป็นลูกหมูสายเจ็ดห้าเนาะสี่ตัวส่วนตัวนี้จะเป็นสามสายนี่ตัวใหญ่กว่าหมูจะเป็นสามสายแต่ว่าเพิ่นเป็นสีขาว มือใหม่อย่าคิดว่าหมูสีขาวจะเป็นลูกหมูสองสายเนาะบางเทื่ออาจจะเป็นอ่าลูกสายเลือด
พ่อมาแล้ว
เอ้ยตัวไหนตัวผู้
สายเลือดเพิ่นปุ่นเดี๋ยว
ไหนตัวผู้
ตัวเล็กนี่มั้งเพาะนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับ
เออตัวเล็กนี่นี่ตัวเล็กเออตัวตัวหลุดมูน่ะอ่า
น่ะเนี่ยเดิน เนี่ยนะเดินไปเดินไป
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ เอออย่าไป
มาอีกนิดนึง
อย่ามาอีกลูกอย่าไปอีก อีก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 นิดนึง
มาอีก
นั่นแหละเออโอเคครบแล้วเจ็ดตัว ย้ายเลย
เยี่ยมไก่กันโอ้ว่าเดี๋ยวกูมาได้ดิโอ้ยาน
แม่ แม่ป้าป้าสกาย
เดี๋ยวนั่นกันรถ
ถือป้าสกายตรงนั้น
แอบแอบลูกแอบแอบ
บ้านสกาย ตอนนี้ต้องรอบ้านสกายก่อนนะ
สอง
ไปบ้านสกาย
เนฟเนฟเนฟไปเข้าข้างในไปเข้าข้างใน
ข้างใน
อย่าอย่าอย่าข้ามทางมากับแม่เด้อ
ห้า
สกาย ดูหมูของเนฟดิ เนฟมาเลี้ยงหมูมาเมื่อวาน ผมมาเนฟเนฟก็เลยใส่ชุดสไปเดอร์แมนเรียบร้อย
แปด
ทำไมใส่ทำไมสกายไม่ใส่ชุดเห้มือนเนฟล่ะ
เกา
เพราะว่า มันจะไปบ้านวันแดงแล้วเหรอ
เจ็ด
ว่าเนฟจะไปฮาร์เบอร์แลนด์
สองตัว
สิบสองโอเค
กลางเค
อ่าเรียบร้อย
ไม่ใช่ไลแลนด์ไง
อ่าเดี๋ยวดูหมูก่อน
มึงไปไงบ้านี่
เพราะว่าเนฟจะไปฮาร์เบอร์แลนด์อยากไปด้วยไหม
จะล้างมือบ่บ่กูก็สิไปแล้วเนาะบ่เดี๋ยวว่าจะล้างมือไปล้างเฮ้ยนี่ก็คือกลางนี่ล้างมือไปล้าง
อ่าเรียบร้อยสำหรับลูกหมู เท่าไหร่เหรอ
อ่าปั๊ม
เป็นเท่าไหร่เหรอเป็น
ปั๊ม
เจ็ดบวกสิบสองเป็นสิบเก้าเนาะ
ตรงมาไหม
อ่าสิบเก้าตัว
ป้อมน้ำมึงไงทำไมน่ะ
อ่าสิบเก้าตัว
ไปแล้วบนพระไปแล้ว
ไปเดินทางไปบ้านหนองลาดกัน
ปีได้เฉย
เข้าได้ก่อน ตอนนี้บอย นี่เนาะเดี๋ยวนะผมเปิดก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวปล่อยอะไร
เอานาฬิกาข้าวันนี้เอา
เอา
โอ้เอาไปบัดนี้
ครับผม
อ่ะ
ไม่ได้หมูทำอะไรครับ
ย้ายคอกไงลูก
โอ้ได้ได้ พอดีเป๊ะ
อืมเปิด
ยกเปิดเลย
เออเปิดฝายกเลย
อุ้มหมดเลยที อุ้มเลยเนาะ
บออุ้มบอกรถเออ
หมูแข็งแรง
อืม
ประตูพอดี
อันนี้ชุดนี้ของแม่กุ้งเองเจ็ดตัว อ่า จะมีตัวรูดมูอยู่มั้งตัวหนึ่ง
จับดีๆได้
เราเปิดที่นี่ด้วย
อืม
ยุคพ่อไม่ได้เปิดได้ มันรู้ว่าเปิดตอนมันใหญ่ละมันมันมันแน่ละ
เออตอนนั้นอ่าอัดคลิปอ่านลงอันนั้นก็ยัง งามๆอยู่
ในการในการ
นี่ตัวนี้มั้งรูดมูคือตัวใดตัวนี้
ครับในการแล้วนี่
พอยายไปโรงเรียนนี้ได้เฉย
อืม
มาหน้าเบอร์
โอเค อ้าวย้ายกันแบบนี้ไปเลย เที่ยวที่สอง อีกเที่ยวนึงก็น่าจะเบิดแล้วมั้ง
น่าจะเอาอีกเยอะนะพอแล้วไหวอยู่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าเสียเอารถให้มันรถหอดเลย
โอ้ดีแล้ว
จอดไหน
ครับ โอ้ยแม่ก็ นั่นไม่แทนไม่ได้ติ ครับ
อ่ะเข้าไปอีกนิดนึง
ครับแม่เอาหมูลงก่อนลูก
พอปวดเดียว
เอาห้องน้ำเหรอ
โอ้เนปปวด เนปปวดเมี่ยวแล้วลูก ฮะมารูดขึ้นให้หน่อยโอเคโอเคเดี๋ยวแม่มาไปรูดซิปให้ เนฟรูดเองไม่ได้บ่ลูก อืมตัวเล็กหลุดโมค่อยไปใส่ข้อพุ้นตัวเล็กนั่น
ใช่พวกนั้นได้น่าจะได้เหรอ
อืม ครับ
โอ้ยสวยสวย
เย่ไปเอาใหม่
ไปได้ไหม
เปิดแน่มาเปิดดิ
เปิดได้สไปเดอร์แมนน่ะ
เปิดได้
หมูไหลลงไปทางเราเบิดแล้วนะ
บอกเป็นยัง
แม่ปิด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 
เดี๋ยวแม่เข้าก่อน
โอเค
ลูกยายให้ทุกคนแห้ง ยกตัวละสิบห้าโลสิบหกโล
อ๋อโอ้ที่ไม่กุ้งพาไปเบิ่งกันแล้วเนาะ
แค่จะลอย
แมน
รุ่นนะ ใหญ่ได้รุ่นนะนะ
โอ้ยไปเห็นไปเห็นตอนมือที่อัน
หนักได้ป่ะเนี่ยเนาะใหญ่เนาะน้ำหนักเพิ่มแน่เนาะ
เห็นตอนมือที่เห็นเพิ่นมาเอาหางไงตอนนั้นก็ยังว่า ยังพอได้เต็มที่ได้นะ
เนี่ยเปิดไว้เปิดไว้
กำลังเลงอาหาร โอเค
ไปซื้อของหาที่ไหนมา
โอ้สวยสวย ขั้นทวีครับ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมู เจอกันคลิปหน้า เรื่องหมูหมูอีกเช่นเคยคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า